อยากเรียนการจัดการภัยพิบัติต้องที่นี่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี รีวิว 4 ปี สาขาการจัดการภัยพิบัติเรียนอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ มีเรียนเกี่ยวกับการจัดการภัยพิบัติ เป็นการพัฒนาบุคคลและสังคมให้มีศักยภาพ ในการป้องกันและรับมือกับภัยพิบัติด้านต่างๆ เพื่อลดความเสียหายที่อาจจะก่อให้เกิดแก่ชีวิต เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์ต้องเผชิญ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต และในแต่ละปีเรียนอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ ปีที่ 1 เรียนเกี่ยวกับการจัดการภัยพิบัติเบื้องต้น ฝึกการปีนหน้าผาจำลอง ว่ายน้ำ และกู้ชีพเบื้องต้น ปีที่ 2 เรียนการวิเคราะห์ข้อมูล มีการลงพื้นที่วิเคราะห์ข้อมูลของชุมชน และเลือกใช้ข้อมูลด้านอุตุนิยมวิทยา ธรณีฟิสิกส์ และอุทกศาสตร์ เพื่อจัดการความเสี่ยงภัยพิบัติ ปีที่ 3 เรียนรู้ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพื่อการจัดการภัยพิบัติ การทำแผนที่โดยใช้โปรแกรม GIS ฝึกบินโดรน ปีที่ 4 เรียนด้านการบริหารงานการจัดการภัยพิบัติ และออกปฏิบัติงานสหกิจศึกษาทั้งสองภาคการศึกษา โดยเน้นการฝึกปฏิบัติจริงกับสถานประกอบการ จบมามีงานทำอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นักเทคโนโลยีสารสนเทศด้านการจัดการภัยพิบัติ นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ปฏิบัติการด้านการจัดการภัยพิบัติ พนักงานนโยบายและแผนงาน นักบริหารงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และอื่นๆ อีกเพียบค่ะ สมัครได้ง่ายๆ ขอแค่น้องๆ มีเกรดเฉลี่ย 2.00 เป็นต้นไป น้องๆ คนไหนที่มีใจรักในการผจญภัย สมัครได้ที่นี่เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ